รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาแล้วดูดันแชร์เปิดสาธารณะไปแล้วพี่นะ
นี่พี่นะมูลค่า699 บาท add ไลน์ครับเข้ากลุ่มได้ฟรีครับเป็นยันเป็น หยกแกะสลักปีเกียหัวมังกรแล้วก็เป็นยันจีนนะครับโชคลาภเมตตาสิริมงคลพี่นะ นี่นะครับ @VR8s ตัวสือตรงนี้ @VR8s มีตัวแอนหน้าครับขอบคุณที่
อ่ะไป
เพื่อนนะครับ
อ่ะปักหมุดให้นะพี่นะใครเข้ามาแล้วดูดันแชร์เปิดสาธารณะด้วยครับ
เดินทางไปต่อที่เพจผีหลงสองเลยนะเพจผีหลงสองนะครับเพจผีหลงสองนะพี่นะไปที่ผีหลงสองเลยนะครับพี่เพื่อนผมจะลงไลฟ์นะครับไปที่ผีหลงสองครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
เชิญไปดูดิ
นี่กำลังเข้าไปดูเฮีย
เข้าไปดูดิ
ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะจะเดินเข้าไปดูเจ้านิกเขานะพี่นะ
เงียบเลยไม่ใช่มันช็อกไปแล้วมั้งนะ
ผมว่าแม่งช็อกไปแล้ว
ไปดูในห้องน้ำดิ
น่าจะเดี๋ยวผมขอเดินไปก่อนแป๊บนึงนะพี่นะ ไอ้นิกมันช็อกปะวะ อ่ะนะครับใครที่ดูอยู่นะครับพี่นะในผีหลงสองนะพี่นะ เข้ามาแล้วนะพี่นะอย่าลืมนะพี่นะกดคลิกลิงก์เข้าไปนะพี่นะ เอานี่ใครดูอยู่นะพี่นะ กดถูกใจ เดี๋ยวนะพี่ไอ้นิกมันเงียบไปว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ไป กูว่ากูต้องเข้าไปแล้ว ไม่งั้นถ้าปล่อยไว้นานแม่งหลับ กูว่าแม่งหลับ นิก อยู่ไหนอะ ไม่เดินมาวะ ไม่เดินมา มึงเพิ่งรู้ตัวแล้ว เป็นยังไง จะอะไรนะ เอาไป เอาไปหาเฮียได้เลยไปหาเฮียได้เลยไม่เป็นไร พี่ฉายเดี่ยว
ทันไม่ทัน
อะไรนะ
มันจะลงกระทืบ
มึงพูดว่าอะไรนะ
มันจะตบมันไงมันดุมเลย
มันคุยกับเขามึงพูดอะไรขออีกทีขออีกทีนึง
ว่าจะตบมันอย่างนี้
อ๋อมันจะตบมัน
อยู่คนเดียวโอ้โหทิ้งกันอยู่คนเดียวได้ไง
สุดยอด มึงเพิ่งรู้ตัวจริงๆก่อนนะไปหาเยอะได้เลยไปพักได้เลย ไป สวัสดี2,000 ท่านนะพี่นะดูนานแชร์เปิดสาระไปนะพี่นะ วู้ เว หรือหนุ่มน้อย กูฉายเดี่ยวแล้ว มึงมาได้เลย กูฉายเดี่ยวแล้วมึงมาได้เลย ใจเอ้ย มันจะเฮี้ยนถึงขั้นนี้กันเลยเหรอ หรือยังไงพี่ ไอ้กลัวผมไม่ได้กลัวหรอก แต่ มาดีๆได้เปล่า มาแบบธรรมชาติอะ ไม่ต้องมาแบบดุดันอะไรประมาณเนี้ย ได้ไหมไอ้ เฮีย กูนี่แม่ระแวงสัสๆ มาพี่กับขอแรงใจ 2,200 ท่านนี้นะพี่นะเป็นกำลังใจให้กับเชิดนะพี่นะ ผมฉายเดี่ยวคนเดียวแบบไม่มี สัตว์อย่าพูดไม่จบเลยเฮียเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่ไปเดิมแล้ว เย้ย เฮ้ยกูยังพูดไม่จบเลยเฮียแม่งหลอกกูแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นร่างดำๆยืนอยู่ตรงนู้นอะ เอาสิมึงว่ากูจะกลัวมึงเหรอ มึงว่ากูจะกลัวมึงเหรอ เอาให้สุดเว้ยมืดตึบเกิดอะไรขึ้นไฟกู มา มึงผูกห้องนั้นเดี๋ยวกูจะเข้าไปอยู่ ผมหนาว เฮียมีแต่พัดลมด้วย เอาพัดลมได้ไหม ผ้าห่มกูหาไม่เจอ หนาว มันหนาวยังไงวะ อากาศร้อนอย่างเฮียเฮ้ย อ๋อกูว่าเลยที่แม่งหนาวเพราะอะไรแม่งตายในห้องน้ำนี่หว่า กูก็ลืมคิดไอ้เหี้ย มันตายในห้องน้ำนะเว้ย มันไม่แปลกเลยเว้ย ไม่แปลกที่มันจะหนาว ไม่แปลก ถ้ามึงหนาวจริงมึงออกมาคุยกับกูเลย ตัว กูสัญญาเลยว่าถ้ากูเจอมึงกูวิ่งแน่นอนไอ้สัส กูล้อเล่น มึงให้กูตั้งตัวก่อนดิ ไอ้ขี้กอง กูยังไม่ตั้งตัวเลย สัก7 นาทีแรกแม่งเฮี้ยนเลย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย กูจะท่องดีว่าอีเทเทอีอีโตโตโตฮีอะไรก็ไม่รู้กูท่องไม่เป็นนะ ไอ้นี่กูยกคาถาด้วยโมสะพระโตหัตโตสมาสัมจา อีโตอีเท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 ฮี อีเทอีเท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 พี่มันไม่ล่างผ่านเมื่อกี้ โอ้ย มันผ่านไปได้ยังไงวะ กูจะไม่กลัวแล้วนะมันไปกลับเลยเนี่ยเอ้า เอ้า เดี๋ยว กูรู้ว่าหลายๆคนคาใจ คือเมื่อกี้มันเป็นร่างเดินแบบนี้ฟุบ สักพักหนึ่งเป็นร่างเดินกลับมาฟุบ คำถามแรกเลย ทำไมมึงไม่เดินขึ้นกระไดมานี่ อ้าว ห้องน้ำแล้วห้องน้ำแล้วไปกูไปได้ไปกูบุกห้องน้ำ กูบุกห้องน้ำเลย ไปไอ้เทไปเทไปเทเทเทอี ตาใจหีมันนี่ไปเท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 อี หากท่านยังมีอยู่จริงโปรดได้รับไม่รู้รู้แล้วทำให้สัมผัส กูหันมาทันจ้า มันอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้า ก็ไม่มี กูเจอใครวะ มาไม่ต้องสนใจวิเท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 อี พุทธพุทธพุทธเทอี เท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 อี เฮ้ย ห้องนี้ใช่ไหม กูจะชัดดาวไม่ต้องให้แม่งลีดกันเลยทีเดียว มึงออกมาเลย ถ้ามึงแน่จริงแล้วมึงเฮี้ยนอย่างสมคำล่ำลือ ออกมา เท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 อี พี่ดาพี่ดาเทอี เทเทเทอี <laughs> มึงคิดว่าคนอย่างกูจะกลัวมึงเหรอ นางลำเวียงตบมาแล้วเลย นี่ไง ปากก็ให้ โอ้ยเลือด โอ้ยเลือดเลือดเลือด ไปถึงโอ้ยเลือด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 อุ้ยเจ็บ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  โอ้ยแม่งแทงเขาโอ้ย ใครหลอกกูอีกแล้ว โอ้ยแสบ โอ้ยเลือดมั้งเนี่ย โอ้ยเข้าด้วยโอ้ยเข้าด้วย <laughs> สัตว์คาถาไม่คมโอ้ยแสบแสบแสบ กูรู้แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ กูจะได้ยินเสียง พี่ พูดก็พูดเลย ห้องเนี่ย แม่งเป็นที่ที่แม่งตาย ได้ยินไหม มันไม่มีใคร ใคร เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน จะบับ แชท บ้าฮ่า บ้า วิโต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 เท เทเทมาแล้วจ้าไอ้อยู่ไหนมัน วิโตวิถาเทเทเทโบอุนโมตัสสะไอ้ เฮีย แม่งโหดจริงๆว้าว เฮ้ย พี่ มันเป็นเสียง เนี่ย ผมหนาว ไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ไหมผ้าห่มมึงอยู่ไหนเนี่ย ผ้าห่มมึงอยู่ไหนเนี่ย ว่าเทเทเทอี ไป ทีนี้แม่งดักกูสองอย่างเลย สองอย่าง พี่มันเป็นเสียงเหมือนวิ่งอ่ะ เหมือนเขาใส่รองเท้าวิ่งอ่ะ มา ถ้ามึง แป๊บ แล้วแม่งมาหล่นเฮียตรงนี้เนี่ย โอ้ย เฮีย โอ้ย แล้วกระทืบพ่อมึงอะโอ้ย ไอ้แต่ละอย่างแม่งอย่างหนักเลย โอ้ย โอ้โหทัดจริง พี่สัตว์เจ็บโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย แล้วตอนแรกมาทำอย่างนี้แล้วกูเสือกวางตีนอย่างนี้แล้วเอาตีนย่ำมาอย่างนี้มัดวางปุ๊บแม่งหล่นเลยโอ้ยเหี้ยบวมจนได้ โอ้ย เสียงอะไร กูได้ยินเสียงคุณ อุ้ย ใคร ใคร เฮ้ย กูถามว่าใคร เอาสิวะ อย่างน้อยๆ กูก็แค่ช็อกเลยเว้ยเฮ้ย กูชินกับมึงนี่วิ หรือไอ้หนุ่ม แม่งอยู่ปะวะ กูกลัวแม่งอยู่สถานเดียว หนุ่ม อุ๊ย พี่เดี๋ยวนะ มันมีเสียงว่ะ ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดว่าเอ็งตายแล้ว เอ็ง โชว์เฮียนเหรอ เสียงห้องไหน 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 อุ๊ย ผมก็กลัวนะพี่ พี่มันเป็นเสียงเหมือนคนแบบว่ากำลังจะขาดใจอ่ะมันไม่ใช่บางคนบอกกำลังจะขาดใจอ่ะ มันอยู่ไหนวะ มันเหมือนคนจะขาดใจอ่ะ ไปดีวะ มันเหมือนคนจะขาดใจเลย จริงๆพี่ เฮ้ย เหี้ย ไม่ ไป แม่งอยู่หน้าห้องเลยเฮีย ไปโอ้แม่งไม่ให้กูออก เฮ้ยมึงใจเย็นๆ เฮ้ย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 เฮียแล้วโอ้ กูเอาแล้ว ตันยิกเลย ตันตึก ตันตึกไปไหนไม่ได้ โอ้โหพี่ เฮ้ย โอ้เฮียมันรู้ว่าไม่มีที่ฉีดตูด มึงจะโยนขันให้กูทำไมเนี่ย เฮีย อุ้ย เฮียเสียงไม่อยู่ข้างห้อง พี่เสียงมันอยู่ข้างห้องอ่ะ ไป เฮ้ยมึงใจเย็นๆนะกูดิวะ โอ้ย พี่ได้ยินเสียงป่ะ มือมันมีคนได้ด้วยวะ เอ้ยอย่า พี่ผมได้ยิน ไป เสียงใคร เฮีย ไป พี่ มัน รู้สึกเหมือนมีคนเดินในห้องอะ ใครวะ ฮัลโหลครับ แป๊บนึง แล้วมึงให้มึงโทรมาทำเหี้ยอะไรกลางเลยแหละแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เหี้ยนี่ก็โทรมาไม่ดูเวลาเลยมึงก็เห็นอยู่ว่ากูทำงานอีเวนลากไส้ ไม่มีเวลาเลย อ้าว กูเห็นเหมือนนิ้วนะเมื่อกี้ กูเห็นนิ้วเลย มันเป็นเสียงพูดอะ มันเป็นเสียงพูดอะ มันเป็นเสียงพูดจริงๆพี่ เดี๋ยวมันเป็นเสียงพูดจริงๆ พี่ได้ยินเสียงไหม มีอะไร พี่ ผมได้ยินเสียงพูดจริงๆเป็นเสียงกระซิบอะพี่ สบายดี พี่ได้ยินไหมก็เขาถามผมว่าเป็นยังไงผมก็ตอบว่า สบายดี นั่นแน่ มีเซอร์ไพรส์ อ้าวเฮ้ย มันจะทับกูแล้วเนี่ยเอ้า ทับไหมเนี่ย เอ้าเฮ้ย สบายดี
เหี้ยกูเข้ามาช่วย
เอาแล้ว เห็นแล้วรู้ว่าแกล้ง
นี่
เฮีย เอาพอออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
มึงอยู่ไหน
แก
อ้าวไอ้นี่กูเข้ามาแล้วไม่หนีวิ่ง ไอ้เจ้ามึงไปไหนเนี่ย
เอา
อ้าวไอ้นี่นี่เฮ้ย
เฮีย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ หลังใครอะ หลังใคร ไม่แล้วจะไปบังประตูเอาไป
ไอ้เชิด
อยู่นี่
เฮียอะไรข้างหลังวะ
ไม่รู้เลย
กูเข้ามาช่วย
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเร็วขึ้นเร็วมาก ตรงๆเลยนะ จำตอนถามได้ไหม เป็นยังไงจำได้ปะ
ตอนกูเดินเข้ามากูได้ยินเสียงโทรศัพท์พอดีเลย
มัน
ใครโทรมา
ไอ้ปั๊บ โทรศัพท์พลังเค อันนั้นไม่ใช่ปัจจัยหลัก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโชว์เฮ้ยโชว์ทักษะเฮ้ยโชว์ทักษะว่าแข็งแรงเฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงขออีกที ขึ้นเฮ้ยขึ้นได้
มันคืออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเบิร์ดเฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยไปได้ยังไงอ่ะอ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยกูโอ๊ย เฮีย
เดี๋ยวโทษทีเดี๋ยว
เฮีย
อะไรวะ
ทับ
เดี๋ยว กูไม่ถึงกูไม่ถึง
พี่เล่นอีกแล้ว พี่เล่นอีกแล้ว เฮีย โอ้โหสุดยอด โอ้โหซุปเปอร์ฮีโร่ปล่อย อย่าปล่อยนะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ โทษทีกูตกใจ เดี๋ยวพี่ไปไอ้เหี้ยโทษทีเป็นไรบ้าง กูตกใจไอ้เหี้ยมันมีอะไรโผล่
อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อย
กูบังไว้กูบังไว้
อย่าปล่อย
กูออกมาออกมา
เอาฉันออกได้แกลงมาก่อนเฮีย
ไปดิ
เอาโอเค ลงมาเลยครับ สมแล้วนะ โคตรเท่ลงมาได้ยังไง
อยู่ห้องนั้น เดี๋ยว ไอ้เชิญ
อยู่นี่ ออกยังไงอะสองบ้านเลย
ไม่มีใครจะไม่มีมือ
เออว่ะ
เฮ้ย
แล้วมันจับมือเฮียด้วยอ่ะ
โอเคไม่มีใคร
เออ เกิด อะไร
เป็นตะเกียง
อ๋อใช่
เอ้า
หัวเกรียนด้วย
เฮ้ย ที่กระจกมีมือ
ใช่ ที่กระจกมีมือ
เดินไปดิ
ครับ
เดินไปโทรศัพท์ไปก่อนไม่มีสายได้เข้าใช่ไหม
ยัง ไปเยอะ
ไม่รู้เวลาเวลาเหี้ย
ฮัลโหล
น้องกูถือให้ มึงไม่รู้เวลาเมื่อไหร่ยายผีหลอกกู เฮ้ย เอารายการมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเชิด ไอ้เชิดเชิด เชิด ของมึงไม่ใช่ของกูเนี่ย
ใช่ผมลืม
สวัสดีครับ 3,400 คนนะพี่นะ
ติดนิสัย
เออ
ขอโทษครับ
อะไร
เหมือนเห็นข้างหลังเฮีย
ไม่มี ไป
ไปเฮีย ออก
เดี๋ยว ส่องไฟกูนะไฟ
ว่าแล้ว
เดี๋ยว
นี่ พัดลมอยู่ไหน
กูเข้ามาช่วยมึง
นี่พัดลม
กูอยากได้พัดลม
หากล่องใหม่มันมีกล่องใหม่มันมีกล่องใหม่ หากล่องใหม่ ไม่ได้พังหากล่องใหม่หากล่องใหม่ หากล่องใหม่หากล่องใหม่
เป็นรายการพิสูจน์สถานที่มีพี่เพื่อนให้กำลังใจเยอะมากแต่ต้องมาหาเก็บ
เฮีย ดู ข้างหน้าเฮียนะเจ้าของพัดลม เอาไปบ้านให้เขาทำไมเราเฮียก็ มันเป็นลากอะไรก็ไม่รู้ มา ไปตัวนก ตอก นักสนุกเกอร์ชาย
นี่กูช่วยมึงเลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับพี่ พี่ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะพี่นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะพี่นะอย่าลืมนะพี่นะ ถ้าเห็น ลิงก์ของเรา ตัวเฮียอะไรนะ อย่าลืมกด ถูกใจ ให้กันด้วยนะพี่นะ 3,500 ท่านนี้นะพี่นะ เคลียร์เสร็จแล้วก็อย่าลืมมาดูเรานะพี่นะวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันนะพี่นะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางต่างจังหวัด นะพี่ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่นะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ